สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินตลาดนัดในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ ตรงนี้เป็นเขตของตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ อยู่ไกลในจากตัวเมืองเพื่อนๆ เป็นตลาดนัดเล็กๆอยู่ในชนบทเนาะริมทาง แถวชนบทเนาะ พิกัดบ้านกระทมพรงตำบลนาดี จังหวัดสุรินทร์เนาะ ชาวบ้านตอนเย็นก็จะเดินซื้อกับข้าวเดินซื้อของกินเยอะมากเพื่อน นี่เป็นร้านปลาหมึกย่าง ร้านลูกชิ้นปิ้ง คนมามุงเยอะเลยร้านนี้ ตลาดนัดไม่ค่อยใหญ่เด้อเพื่อนมีแค่ไม่กี่ร้านเนาะ แต่ว่า
ท้องแตกหมดละ
ที่นี่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองชาวบ้านก็เลยมาหาซื้อของกินที่นี่เนาะ ก็จะขายดีเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลตัวเมืองเนาะ ร้านขายเฟรนช์ฟราย ขายผัก ส่วนมากจะเป็นแม่ค้าเจ้าเดิมที่เดินขายตามตลาดนัด จะมีแถวตำบลนาดี ตำบลท่าสว่าง ตลาดนัดแถวชนบทแถวนี้แหละเนาะเพื่อน ก็จะวนเวียนขายทุกนัดเลยแถวนี้ ก็จะมีเกือบทุกวัน แต่ว่า จะสลับกันตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้าง
หายไปไหนมา
เป็นวันเนาะเพื่อนตรงนี้มี ช่วงวันอังคารกับวันศุกร์เนาะช่วงเย็น
โอ้หยุดเป็นด้วยเหรอ
แถวตำบลนาดีเนาะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ เป็นร้านขายผักเนาะ
จะกลับบ้านแล้ว
ใครเอาไปแล้วรู้ได้ไงว่าจะถ่าย แล้วทำไมเอ็งไม่เอา
ขนมอะไรเนาะ โอ้วันนี้หมดเร็วจัง <laughs> โอ้โหวันนี้หมดเร็วมาก โอ้ย่างไว้แล้ว ปลาเผา